สวัสดีทุกท่านครับผมมื้อนี้มาพบกับครูเที่ยงอีกคลิปหนึ่งนะครับ มื้อนี้ในวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะมื้อนี้นะครับสิมานำเสนอนะครับเป็นคีย์บอร์ด สำหรับผู้งบน้อยนะครับตัวนี้เป็น Casio นะครับ LK-65 Casio LK-65 นะครับ LK นี่คือรุ่น LK เนี่ยบอกง่ายคือ รุ่นที่มีไฟ นะครับรุ่นที่มีไฟอยู่ ริมที่ครับ ตัวนี้สิมีข้อพิเศษขึ้นมานะครับเดี๋ยวคุณอย่างสีบายฟังเนาะนะครับซื้อแถมคือเก่าครับหนังสือโน้ตนะครับหนังสือโน้ตครูเที่ยงแถมให้คือเก่า นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ0815747015นะครับอีกเครื่องนึง0815747015นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเด้อมือที่ครูเที่ยงรีวิวนี่ยังไม่มีเจ้าของนะครับแต่ว่ารีวิวลงไปแล้วอาจสิ ท่านใดเร็วเท่านั้นก็ได้เนาะตัวนี้บอกราคาก่อนเลยครับ ฟังครับ 2,900 บาทนะครับยังบ่รวมส่งเลยครับฟังอีกทีนึงครับผม 2,900 บาทนะครับตัวนี้มี ขอจุดเด่นก็คืออันนึงก็คือตัวนี้ไฟหน้าจอเปลี่ยนได้ครับทั้งหมด5สีครับน้ำเงินม่วง1ม่วง2แดง แล้วก็เหลืองนะครับมี5สีนะครับเปลี่ยนสีหน้าจอได้นะครับผมตัวนี้เป็น volume แบบสไลด์นะครับมีช่อง MIDI นะครับข้างหลังมีช่อง MIDI สำหรับต่อใส่คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ MIDI เป็นรุ่นกลมๆนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ นะครับริมก็สิมีไฟนะครับปิดได้นะครับปิดไฟ เขาว่าอยากให้มีไฟเขาก็ปิดปุ่มนี้นะครับผม ตัวนี้คุณยังใส่ เป็นจังหวะโบเลโรนะครับมาลองฟังเบิ่งครับผมคีย์บอร์ด 2009 นะครับบ่มีจังหวะลงจังหวะบ่ได้นะครับเด้ออธิบายอีกทีนึง Casio LK-65 ลงจังหวะไม่ได้นะครับแต่ว่ามีจังหวะในโตที่เขาสามารถ ใส่ซ้อมได้นะครับตัวนี้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ๆนะครับมีงบจำกัด อยากฝึกเล่นอยากได้คีย์บอร์ดฝึกเล่น ตัวนี้มีระบบ touching ด้วยนะครับระบบ touching คือกดเบาดังเบากดแรง ดังแรงนะครับมันจะให้ความรู้สึกที่เวลาเขาเล่นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับถ้าแมนบ่มี touching เวลาเล่นเสียงก็สิซ้ำกันไปเบิด นะครับเวลาเขาเล่นเสียงก็สิซ้ำกันไปเบิดนะครับตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทกลองนะครับ เปลี่ยนเสียงตรงนี้เปลี่ยนเสียงตรงนี้นะครับปุ่มข้างบนนี้ด้านซ้ายมือเปลี่ยนเสียง ตอนนี้เปลี่ยนกลองนะครับตัวนี้จะเป็นเพลงในเครื่องนะครับเขาบ่ได้ใส่นะครับที่แบบหน้าจอจะเปลี่ยนสีไปพร้อมนะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นี่ซ้ายมือนี่จะเป็นเอฟเฟกต์ครับนี่ปิด อันนี้ปิดเอฟเฟกต์ครับกดเทียนึง ก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา1กดเทียนึง นะเอฟเฟกต์ก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับเอฟเฟกต์ก็สิไล่ขึ้นมาระดับหนึ่งอีกเทียนึง เนี่ยอันนี้คือสีเอฟเฟกต์ก็สิขึ้นมามากที่สุดเลยนะครับนี่สังเกตจากลูกศรตรงนี้นะครับมันจะมี3ระดับนะครับกดอีกเทียนึง เอฟเฟกต์บ่มีนะอันนี้เลือกได้นะครับแล้วแต่เฮาเล่นเนาะเอาความม่วนนะครับ อันนี้ความช้าเร็วของจังหวะนะครับ นี่ปรับตัวนี้ความช้าเร็วของจังหวะนะครับ อันนี้เป็นเสียงของ จังหวะนะครับ สามารถปรับได้ครับความดังเบาของ Accom คือว่า Accom Volume เนี่ยครับปุ่มนี่ครับปุ่มข้างๆกับ Volume ให้ครูเที่ยงตั้งไว้ Standard ก็คืออยู่ประมาณ 45 มาฟังเบิ่งว่าตอนนี้ครูเที่ยงใส่เสียงเป็น pan flute นะครับ 75 เดี๋ยวสิลองรีวิวเนาะเอาคร่าวๆก่อน เดี๋ยวสิรีวิวฟังทีละเสียงครับโซโล่กลองใส่2ปุ่มนี่นะครับมีโซโล่2ปุ่ม อันนี้เป็นเสียงโหวตนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้สิมีไฟขึ้นเวลาครูเที่ยงจับคอร์ดได้กระซังนะครับ คอร์ดสิขึ้นเป็น C minor นะครับก็จะขึ้นหน้าจอก็จะขึ้นนำนะครับนี่ข้อดีของตัวนี้สิขึ้น ไอ้คอร์ดให้ขึ้นมานำให้หัวอ๋อกดคอร์ดถึกแล้วบ่ถึกนะครับ สำหรับผู้ฝึกใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้สิมีเป็น volume ลืมบอกนะครับตัวนี้สิเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็น selector ตัวนี้มันสิเลื่อนขึ้นนะครับเป็นขันนะครับถ้าเขาเล่นแบบ เอาไว้ล่างสุดนี่ มันจะเป็นเสียงอันนี้ทั้งเบิดนะครับมันจะเป็นเสียงคีย์บอร์ดทั้งเบิดถ้าเขาสิเล่นนะครับครูเที่ยงแนะนำให้ขึ้นไป นะครับอันที่1อันนี้1เนาะขึ้นไป2 3นะครับมันจะมีเบิด4 4ลำดับนะครับ1 2 3นี่ครับ1 2 3 4นะครับแต่ว่าครูเที่ยงให้เอาขึ้นไปอันที่3นะครับนี่ มือซ้ายจะเป็นคอร์ดทันทีนะครับ นี่มาครับ เสียงออร์แกนก็จะเป็น0 1 6นะครับ อันนี้เป็นจังหวะโบเลโรนะครับโซโล่ เห็นไหมครับ อันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับผมอันนี้คือจังหวะโบเลโรเดี๋ยวครูเที่ยงสิให้ฟังเสียงก่อนเนาะอันดับแรกสมมติปิดเปิดไมค์นะครับอันนี้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับปิดปุ๊บ นะครับเปิดเครื่อง นะครับนี่หน้าจอเขาอยากใส่สีใดนะครับนี่มันก็สีเลนไป นะก็สิกระพริบไปเขาอยากเปลี่ยนสีเขาก็กดตรงนี้ สีม่วง สีม่วงออกสีเข้มๆจักหน่อยนะครับ เนี่ยสังเกตว่าเปิดมา <laughs> สิอยู่หม่องเก่านะครับสังเกตว่าจะเปิดสิมาสิอยู่หม่องเก่าเพราะว่า ยังบ่ได้ถอดปลั๊กนะครับยังบ่ได้ถอดปลั๊กนะครับปึ๊บปึ๊บก็จะกลับมาเสียงเปียโน เดี๋ยวก็จะสิไล่ให้เบิ่งเนาะเสียง ท่านใดอยากเอาไปฝึกเป็นเล่นเป็นเปียโนก็ได้นะครับบ่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปเล่นเป็นในสไตล์หมอลำลูกทุ่งนะครับ อันนี้คือเสียงเปียโนเสียงที่1 0 0 0นะครับต่อไป มีทั้งหมดประมาณ136 เสียงนะครับ เสียงต่อไป ก็จะกดไปเลยนะครับเด้อฟังไปเลยครับ นี่เสียงเปียโนครับ ฮาร์ปซิคอร์ด Music box Music box นะครับ ไวบราโฟน มาริมบ้า ไซโลโฟน โปงลางนะครับ นี่013 014ต่อไป015 016เป็นต้นไปจะเป็นออร์แกนนะครับ เสียงออร์แกนถือว่าใช้ได้นะครับผมเนี่ยมีเอฟเฟกต์พร้อมมีเอฟเฟกต์มี เสียงมันจะบ่แห้งนะครับ ล็อกออร์แกน อันนี้กลุ่มของออร์แกนนะครับ ต่อไปแอคคอร์เดียนด้วย แอคคอร์เดียนนะครับ ฮาร์โมนิก้า024เป็นต้นไปจะเป็นกีตาร์นะครับ อันนี้เป็นกีตาร์นะครับ steel guitar แจ๊สกีตาร์ นะครับ นี่ clean guitar เขาไว้เล่นเป็นเสียงพิณก็ได้ เป็นเสียงกีตาร์นะครับ อันนี้เป็น mute กีตาร์ overdrive distortion distortion นะครับ อันนี้เป็นเบสนะครับ ตั้งแต่103ตั้งแต่032ก็เป็นเบส เนี่ย03จะเป็นเบสครับ pick bass slap นะครับ scene bass ตั้งแต่140เป็นต้นไปเป็นไวโอลินนะครับไวโอลิน ไวโอลินนะครับวิโอลา เชลโล คอนทราเบส144ก็เป็น string ฮาร์ปซิคอร์ด ทิมปานี อันนี้ทิมปานีนะครับ047 string นะครับ string light string นะครับ scene string อันนี้จะเป็นเสียง คล้ายเสียงคนบอก scene ว่า นี่เป็น sound effect นะครับ056ก็จะเป็นทรัมเป็ตเป็นต้นไป ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป นี่นะครับใส่เอฟเฟกต์เลย ทรอมโบน ทูบา French horn brass เสียง brass นะครับเสียงบาสถึงเป่า064ก็จะเป็นเริ่มเป็นแซกโซโฟนนะครับ065 alto sax ครับ066อันเทนเนอร์ รีวิวให้ฟังทุกเสียงเลยนะครับเนาะ เอาใจใส่ ผู้ที่เพิ่นงบจำกัดนะครับ เพราะว่าเครื่องถือเครื่องแพงก็เนี่ยก็เล่นให้เบิ่ง <laughs> นะครับโอโบนะครับโอโบนี่เอาเฮ็ดเสียงเฮ็ดเป็นเสียงแคนได้ครับ นะครับในกลุ่มโอโบกลุ่ม French horn เฮ็ดเป็นเสียงแคนได้นะครับ อันนี้จะเป็น English horn Bassoon เฮ็ดเสียงแคนได้ครับ อันนี้ เป็นเครื่องเป่าของสากลนะครับ แต่ว่าเอามาเล่นประยุกต์เป็นเสียงแคนคลาริเนต พิกโกโลเนี่ยจะเป็นประเภทของกลุ่มฟลุตนะครับ รีคอร์เดอร์ เสียงแพนฟลุตนี่ถือว่าใช้ได้ นะครับ ถือว่าม่วนเลยครับ คือกันมี2เสียงนะครับ นี่เพลงเก่าๆนะครับใส่เสียงกันดีครับ ไปเรื่อยนะครับเนาะ ลองฟังเบิ่งครับราคามีเสียงถือใจ <laughs> ท่านใดโทรก่อนใดก่อนเด้อครับมีเครื่องเดียวนะครับรุ่นนี้ครับ นี่เสียงลอยนี่ครับปากกูจะคิดถึงนะครับ <laughs> ปากกูจะคิดถึง นี่จะเป็นเสียงของ เครื่องเป่าต่างๆ อันนี้เป็นเสียงซอนะครับ fiddle จะเป็นสไนอันนี้ก็เป็นเสียงแคนได้ครับ หมายเลขตองหนึ่ง นะครับให้เป็นเสียงแคนได้ จะเป็นประเภท อย่างก็เอฟเฟกต์เครื่องจังหวะนะครับ ของไฟฟ้า เสียงนก เสียงโทรศัพท์นะครับ อันนี้สิเป็นในกลุ่มของเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับอันนี้กลองนะครับ ท่านใดอยากเอาไปฝึกเอาไปเฮ็ดเป็น ฝึกตีกลองนะครับเอาไปเคาะกลองกะ มีทั้งหมด10ชุดนะครับ นี่ นะครับ เสียง snare เสียงกระเดื่องก็สิต่างกันไปนะครับ ครูเที่ยงหมายเสียงทอมนะครับเอาไปเคาะทอม นะครับ136เสียงนะครับนี่คือเสียงทั้งหมดที่นี่จังหวะ ครูเที่ยงสิเว้าเฉพาะจังหวะที่ เป็นจังหวะ ได้ใส่เนาะกดตรงกลางนะครับกดตรงกลางนี้อันนี้เป็นเสียงอันนี้เป็นจังหวะนะครับครูเที่ยงใส่โบลิโลนะครับหมายเลข79นะครับตัวเนี้ย เอฟเฟกต์มันหลายครับก็ลดลงนะครับ เอาไว้จะเครื่องนึง ลืมต้องเอานี่ขึ้นไปนะครับเอานี่ขึ้นไปที่3นะครับฝึกเล่นได้ครับในราคาส่ำนี้ครับ จังหวะต่อไปนะครับที่ครูเที่ยงสินำเสนอคือจังหวะที่77นะครับช้าๆนะครับความเร็วเขาก็ปรับขึ้นครับ ความเร็ว ช้าๆขึ้นนะครับครูเที่ยงสิใส่เป็นเสียงบาลาดนะครับ เสียงทับเป็ดแล้วกันนะครับ056นะครับ โซโล่ครับ นะครับนี่เป็นช้าๆนะครับผมเอาไว้จะฝึกได้นะครับหมายเลข77หรือว่าจะเป็น ลุมบ้านะครับลุมบ้านะครับลุมบ้าเนี่ยครูเตียงว่าเอามาเล่นเป็นพวก อันนั้นได้นะครับ ลองเล่นให้เบิ่งครับเอามาเล่นในจังหวะคล้ายๆพวกลมพัดพร้าวนะครับหรือว่าไล่ อันนี้ได้นะครับซาๆเล็กน้อย นะครับเขากับฝึกเรียนได้นะครับลุมบ้านะครับ หรือจะเป็นจังหวะ อันนึงก็คือ บอสโนวานะครับ บอสโนวาเนี่ยเอามาฝึกเล่นเป็น จังหวะหมอลำได้นะเขาก็ปรับความเร็วครับ อันนี้ใช้จังหวะบอสโนวานะครับ 70เปลี่ยนเสียงแซก ครับผมประมาณนี้นะครับผมเขาก็ใส่ฝึกเล่นได้นะครับในราคา 2,900 นะครับผมตัวนี้ 2,900 แถมหนังสือโน้ตพร้อมนะครับ แต่ว่ายังบ่รวมส่งนะครับเด้อเบิ่งระยะทางใกล้ไกล นะครับผมระยะทางใกล้ไกลนะครับผมเขาจังโทรมาคุยกันนะครับ เบอร์ครูเที่ยงกับ 0815747015 นะครับ 0815747015 หรือว่าอยู่ใต้คลิปนะครับครูเที่ยงก็ขึ้นตัวหนังสือไว้ให้ นะครับขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้เนาะนะครับถ้าได้สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับพอกันไหมครับสวัสดีครับ